เยี่ยม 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 ตีฆ้องร้องเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงาม รวดเร็ว เด่นชัด เทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สนับสนุนการเดินทาง โดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัด มหาชน ขอเชิญร่วมสร้างพระพุทธยันตรีศรีแม่สอด องค์ใหญ่สุดใน 16 จังหวัดภาคเหนือ ณ วัดหนองบัวคำ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จึงขอแรงศรัทธามาร่วมสร้างให้สำเร็จได้ที่พระอธิการแปลง มีแล้วให้ ได้แล้วแบ่ง เจริญด้วยแรงบุญ
ทั้งสามหมู่บ้าน สี่หมู่บ้านก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมาตลอดครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนทั้งตำบลแม่ปะ
และก็คนทั้งประเทศด้วยค่ะ
ของคนทั้งประเทศด้วยนะครับ
ภาพวันนี้จะก่อสร้างพระพุทธรูป ขอคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนที่มีจิตศรัทธาที่จะมาก่อสร้างพระพุทธรูปในองค์นี้
กราบสาธุ สาธุ นมัสการ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้จะมีเฉลิมฉลองอย่างไร แต่วัดพระใหญ่แห่งนี้นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเจ้าขา พระองค์ใหญ่มากที่เราจะร่วมกันสร้าง สร้างมาประมาณ 9 ปี ยังไม่สำเร็จ ตอนนี้ยังขาดเบ็ดเสร็จอีกไม่เกิน 25 ล้าน
พระองค์ใหญ่ที่สุดใน 16 จังหวัดภาคเหนือ เปิดเนตรได้
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แล้ววันนี้จะเห็นว่าไม่ว่าปัจจุบันและอดีต พระนี่จะเป็นศูนย์รวมเชิญชวนคนเข้ามาทำบุญ แต่โบสถ์จะเป็นศูนย์รวมในการประกอบกิจของสงฆ์ และก็ชาวบ้านทำบุญทำกุศล ว่าเนี่ยค่ะ นั่งร้านซึ่งทำจากไม้ไผ่ ซึ่งอยู่ในจังหวัดของเราเนี่ย ก็มาเป็นนั่งร้านที่จะต่อจากท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อน เพื่อรวมให้เป็นพระองค์ใหญ่ให้ได้ วันนี้จตุปัจจัยต่างๆ แล้วหมดไปแล้ว จึงเรียนเชิญท่านผู้ที่ใจบุญที่ชมอยู่ใน 176 ประเทศ ในจิตศรัทธาของท่านมีมากมีน้อยไม่สำคัญ ร่วมกันจะบริจาคมาทางที่ทางวัดของเรานะ
สูงประมาณ 46 เมตร 9 นิ้ว พระพุทธรูปในองค์อันนี้
เราได้เห็นทั้งใหม่และก็เก่า เก่าก็เป็นคนวางรากฐาน ใหม่ก็มาต่อเติมเสริมยอด
ถูกต้องครับ
สิ่งต่างๆ ที่คือความสุดยอดของพี่น้องประชาชนคนที่บ้านม่วงคำ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญสาธุชนคนที่มีใจบุญใจกุศล พระมหาอินแปงท่านบอกว่าร่วมกันที่จะบริจาคเพื่อสร้างพระองค์ใหญ่
ขอบรรดาคณะศรัทธาทุกท่านทุกคน มีกำลังใจหรือว่ามีสามัคคีมาก่อสร้างพระพุทธรูปในองค์อันนี้ให้เจริญขึ้นไป
มาร่วมกันสร้างพระที่ใหญ่ บุญใหญ่ มีน้อยก็ได้ มีมากก็ได้ คนละเล็กคนละน้อย พระองค์ใหญ่จะได้สำเร็จค่ะ ใช่ไหมครับพี่แอม หลวงพ่อม่วงคำ หน้าตัก
32 เมตร 19 นิ้ว
เพราะฉะนั้นเรียนเชิญกันร่วมบริจาคเพื่อจะได้สร้างพระองค์ใหญ่ กระซิบให้ดังว่า
รวย รวย รวย
เยี่ยม มีอะไรเยี่ยมเยี่ยม